สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะปอก็กลับมาทำคลิปสุ่ม ID ไปบ้านแฟนคลับนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะปอยกมาแค่ 5 คนเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าเป็น 5 คนที่ปอเนี่ยได้คัดเลือกมาอย่างดีแล้วนะคะ เราเป็นเริ่ม ID ที่ 1 กันเลยดีกว่านะจ๊ะ กลับมาเหมือนเดิมแล้วพี่โอปอ ผมมี ID โรงเรียนอนุบาลเด็กน้อยครับ ผมชื่อไตเติ้ลเหมือนเดิมนะครับ อายุ 8 ขวบครับผมอยู่ป.2 นะคะ รักพี่โอปอมากครับ และผมสร้างเองนะครับ ผมไม่ได้แกล้งพี่โอปอนะ ยืนยันว่าเขาสร้างเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้แกล้งปอด้วยนะ มาฮะทุกคนเรามาเริ่มกันที่ ID ของน้องไตเติ้ลกันเลยดีกว่านะ คุ้นๆนะ เหมือนปอจะเคยไปของน้องเขาแล้วนะคะ โรงเรียนอนุบาลเด็กน้อยค่ะ มาดูกันว่าเขาสร้างยังไงนะคะ เฮ้ย มาถึงแล้วค่ะทุกคน ไหนอะอ๋อ นี่ไง ลูกศรชี้มาตรงนี้เลยนะคะ เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหนอะตรงนี้นะคะมีการสร้างต้นไม้ตกแต่งนะ แล้วก็จะมีลานจอดรถด้วยนะคะ รวมถึงตรงนี้เนี่ยมีโรงอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้โต๊ะกินข้าวเนี่ยวางแบบว่าเป็นระเบียบเลยนะ อันนี้คือแบบว่าทำดีมากเลยอะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีการวางซิงค์ล้างมือหรอ แล้วก็ตู้เย็นด้วยนะคะผม ส่วนโรงเรียนนะคะ น่าจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เฮ้ยนี่ไง โรงเรียนอนุบาลเด็กน้อยนะคะ มีป้ายเขียนชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเหมือนว่าจะมีบางอย่างนะคะ สร้างอยู่ด้วยนะอุ้ยสวยอะ่ะ คือน้องเขาเนี่ยปูพื้นหญ้านะคะ ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เลยนะ เฮ้ยขยันเกิน มีการสร้างต้นไม้เพิ่มเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีจักรยานของเด็กนะคะ จอดอยู่นะ รวมถึงตรงนี้เลยค่ะ จะบอกว่าทำดีมาก สร้างสวยมากๆเลย มีป้ายเขียนว่าชั้นอนุบาลนะอุ้ยเข้ามาแล้ว วันจันทร์ที่ 2 เดือนมกรานะคะ มีกระดานสอนหนังสือด้วย แล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือ แล้วก็เอาไว้นั่งเรียนนะคะ คือการตกแต่งของเขาเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นสีลุงนะคะ คือเหมาะกับน้องๆมากๆเลยนะคะ มีโต๊ะของคุณครูด้วยนะ หมดหรือยังนะ ตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนหุยมีห้องนอนของน้องๆด้วย ก็คือเมื่อเราเนี่ยพักกลางวันนะคะ เราก็จะต้องมานอนที่ห้องนี้เลยนะคะ แล้วคือที่นอนเนี่ยเป็นสีลุงด้วยนะ เพราะว่าเขามีทุกสีเลยค่ะ สีม่วง สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ เฮ้ย เจ๋งมาก ไหนหมดหรือยัง ด้านนี้นะคะ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะทุกคน แต่ว่าแค่นี้นะคะ ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะ เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ามีเสาธงชาติด้วย โอ้โห เฮ้ย ขยันมากใส่ใจเกินทุกคนน้องไตเติ้ลสร้างได้เก่งมากๆเลยนะคะ เย้ขอบคุณน้องไตเติ้ลนะเรามาต่อกันเลยค่ะทุกคนผมขอมาหลายคลิปแล้วครับผมน้องคนนี้นะคะแปะ ID ไว้แต่ว่าไม่ได้ลงข้อมูลเลยนะคะว่าเฮ้ยมันคืออะไรแล้วก็เขาชื่ออะไรนะคะแต่ว่าปอจะไปให้เขานะคะเพราะว่าเขาขอมาหลายคลิปแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาทำอะไรให้ปอดูนะจ๊ะหวังว่าจะไม่แกล้งพี่นะทุกคนไปจ้า บ้านครอบครัวตระกูลเหรอคืออะไรเหรอนี่เขาสร้างบ้านตรงนี้นะคะแล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนะคะผมเฮ้ยตรงสระว่ายน้ำนะคะก็มีการตกแต่งนิดหน่อยนะจ๊ะมาฮะมาดูในบ้านกันนี่ตรงนี้นะคะมีการต่อเติมเพิ่มด้วยนะมีอะไรอ่ะฮะอ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นที่เล่นของเล่นนะเนี่ยเฮ้ยเก๋อะแล้วก็มีไฟนะคะตกแต่งตรงนี้นะจ๊ะส่วนตรงนี้นะคะคืออะไรอะ VIP หรอเป็นที่นั่งสำหรับ VIP ใช่ไหมอะแล้วก็มีโซนห้องครัวด้วยนะจ๊ะมีตู้เย็นด้วยนะไหนขอดูหน่อยเอ๊ะอันนี้เป็นห้องน้ำหรอว้ายแกห้องน้ำสวยมากเลยอะดูสิอ่างแช่น้ำนะคะแล้วก็มีการตกแต่งนะคะด้านบนด้วยนะเนี่ยมีผ้าม่านด้วยค่ะเฮ้ยเปิดปิดได้ด้วยเจ๋งเวอร์และตรงนี้นะคะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะว้าวทีนี้พามาดูชั้น2กันดีกว่าชั้น2หรอวู้ตรงนี้นะคะมีเปียโนด้วยนะสีดำนะและก็ห้องนี้นะคะเป็นห้องของเด็กหรออย่าบอกนะว่า ID นี้นะคะเกี่ยวกับที่รับเลี้ยงเด็กหรือเปล่าเพราะว่าเตียงนอนเด็กเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีชั้น2ด้วยนะคะทีนี้มีการต่อเติมนะคะตรงนี้เพิ่มด้วยค่ะ เฮ้ยมีห้องนอนด้วยเป็นห้องสีชมพูขนาดเล็กนะคะสวยมากสีหวานมากๆเลยและห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนค่ะเป็นโทนสีแดงนะคะโอ้อันนี้ก็น่าอยู่นะเนี่ยมีห้องหลายห้องเลยนะส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนค่ะเป็นสีฟ้านะคะเตียงใหญ่มากเลยเนาะแล้วก็มีโซนนั่งทำงานด้วยนะคะขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะคะที่สร้าง ID มาให้พี่นะแต่ว่าเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าคือเขาไม่ได้บอกปอไว้นะจ๊ะมาค่ะมาต่อกันเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะพี่โอปอหนูเองค่ะใบบัววันนี้มาฝาก ID นะคะเป็น ID บ้านตั้งใจทำมากค่ะสร้างเสร็จ2ชั่วโมงเลยนะคะ บ้านส้มเหลืองของพี่โอปอจากน้องใบบัวค่ะบ้านส้มเหลืองเหรออาจจะหมายถึงว่าบ้านเนี่ยเป็นโทนสีส้มสีเหลืองหรือเปล่าโอ้โหเป๊ะเลยค่ะอุ้ยสวยมากเลยน่ารักมากเลยนะคะแกคือเป็นครั้งแรกของปอเลยนะคะที่มีคนสร้างบ้านโทนสีนี้ให้พี่นะอุ้ยขอบคุณน้องใบบัวนะคะมาฮะมีรถสีส้มนะคะจอดอยู่นะแล้วก็ตรงหน้าบ้านเนี่ยมีการตกแต่งตรงนี้ด้วยนะคะสามารถมานั่งเล่นรับลมชมวิวได้เลยนะจ๊ะโอ้โห ลดเกินและก็ตรงนี้ด้วยนะคะเฮ้ยมีด้านข้างด้วยอ่ะสวยมากเลยนะคะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยน่าจะเป็นที่เก็บของเหรออ๋อไม่ใช่ห้องน้ำอ๋อเป็นห้องน้ำก็คือเข้ามาอาบน้ำแล้วก็เข้ามาล้างจานได้นะคะตรงนั้นน่าจะเป็นจานที่ถูกใช้งานแล้วนะคะเพราะว่ามีควันสีเขียวขึ้นด้วยนะและก็ตรงนี้นะคะมีอ่างเล่นน้ำด้วยครับผมมีเครื่องซักผ้าตรงนี้ด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะพาขึ้นมาดูชั้นที่1กันก่อนแล้วกันนะหวัดดีโอ้โหนี่ค่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับโซนนะคะนั่งแคมป์หมอก็คือเราสามารถนะคะนั่งแคมป์ในบ้านได้แล้วก็นั่งจิบไวน์หรือเปล่าแล้วก็มีทีวีจอแบนนะคะมีห้องครัวด้วยนะจ๊ะโอ้โหในตู้เย็นนะคะมีของกินด้วยแหละแล้วก็มีเคาน์เตอร์ทำกับข้าวนะคะล้างจานโซนนั่งกินข้าวนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะพามาดูห้องที่อยู่ชั้น2นะคะซึ่งเราจะต้องมาเข้าตรงนี้เท่านั้นนะคะทุกคนมาจ้า นี่อันนี้เป็นห้องนอนค่ะสีสวยมากเลยค่ะมีเปียโนนะคะแล้วก็จะมีการตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะเราสามารถมานั่งแต่งหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ตรงนี้เลยนะคะรวมถึงมีเตียงนอนด้วยนะจ๊ะอุ้ยน่าอยู่อ่ะทุกคนและเราเองก็เป็นสายชอบสะสมกระเป๋านะคะน้องเขาเนี่ยก็เลยทำเป็นชั้นวางกระเป๋าแบบนี้ให้เลยนะคะ น่าจะมีประมาณนี้นะคะโดยรวมแล้วเนี่ยคือพี่ชอบมากๆเลยนะคะน้องใบบัว มาต่อกันเลยค่ะสวัสดีค่ะหนูเกลนะคะอยู่ป.5 อายุ11นะคะหนูขอครั้งแรกค่ะเป็น ID บ้านพักตากอากาศริมทะเลนะคะบ้านชั้นบนอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะพอดีหนูเน้นตกแต่งชั้นล่างที่เป็นกิมมิคของบ้านค่ะโอ้โอเคเลยค่ะ นี่ไง บ้านพักตากอากาศริมทะเลของพี่โอปอจากน้องเกลจะใครล่ะ ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะหู สวยมากทุกคนเดี๋ยว เกินความคาดหมายค่ะ เฮ้ย อันนี้คือน้องเขาเนี่ยทำเป็นทางเข้าแบบนี้เลยนะจ๊ะ เฮ้ยเลิศเกิน โอ้โห งานดีเวอร์ แล้วก็พอเราเข้ามาในบ้านนะคะ รู้สึกถึงความอบอุ่นทันทีเลยอะนะคะ ดูสิ ตรงนี้นะคะเป็นโซนนั่งดูทีวีค่ะ คือแบบว่าตกแต่งสวยมากเลยอะแล้วคือทุกคนดูนี่ดิ โซฟาทำได้ดีมากๆเลยนะคะ มีหมอน2ใบนะคะ มีชั้นวางของตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีการทำโคมไฟนะคะ ด้วยตัวเองด้วย เฮ้ย เจ๋งเกิน และตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นโซนที่เกี่ยวกับน้องแมวหรือเปล่า และก็ตรงนี้นะคะเป็นโซนห้องครัวค่ะ สวยมาก ทุกคน น้องเขาทำเคาน์เตอร์ครัวเองเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ดูดิ ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลยนะคะ มีการทำเจกันนะคะ ที่ห้อยอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ อันนั้นน้องเขาก็น่าจะทำเองนะคะเนี่ย น้องเกลหนูเก่งมากๆเลยค่ะ และโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนนั่งกินข้าวนะคะ ก็มีดอกไม้นะคะ วางตกแต่งด้วยนะทำให้มุมนี้เนี่ยมันดูสวยขึ้นมากๆเลยนะจ๊ะ อุ้ยตู้เย็นของกินเพียบเลยหูพี่ชอบเลยอะต่อมาค่ะเป็นโซนนี้นะคะ เฮ้ยโซนนี้นะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับโซนทำงานแล้วก็แคสเกมหรือเปล่า มีการวางตกแต่งไฟที่อยู่ด้านหลังจอด้วยนะคะ แล้วก็มีการทำคีย์บอร์ดด้วยนะ โอ้โหงานดีมากนะคะ คือตรงนี้นะคะเป็นโซนระเบียงค่ะ แต่ว่าเขามีการตกแต่งได้สวยมากๆเลยอะดูดิ มีดอกไม้ มีแจกันนะคะ แล้วก็มีที่นอนค่ะ ก็คือเราเนี่ยมานอนพักตรงนี้ได้นะคะ คือแบบว่าน่านอนมากเลยนะ โอ้ มาฮะ มาดูชั้น2กันนะจ๊ะ ชั้น2เนี่ยบอกเลยว่าเป็นโซนห้องนอนนะคะ คืออย่างที่น้องเกลบอกเลยค่ะว่าเขาเนี่ยจะเน้นตกแต่งแค่บริเวณชั้น1เท่านั้นนะคะ แต่ว่าชั้น2ก็ไม่แย่เลยนะคะน้องเกล ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นห้องน้ำนะจ๊ะทุกคน มุมนี้คือปอชอบที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นห้องครัวที่ปอใฝ่ฝันมากๆเลยนะคะ โอ้ย ขอบคุณน้องเกลด้วยนะคะ งานดีมากเลย ต่อมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอปอ หนูสร้างบ้านไม้ค่ะ หนูชื่อดรีมนะคะ อายุ 10 ปีค่ะ อยู่ป.4 นะคะ อาจจะไม่สวยนะคะ เพราะไม่ค่อยได้เล่นนะคะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ หนูสร้างเองค่ะ ลุย บ้านไม้จากน้องดีม อุ้ยสวยนะ เห็นหรือเปล่า ดูสิ คือปอชอบโครงสร้างของบ้านมากๆเลยอะ โอ้เอาล่ะ ขอดูที่ชั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับโซนนั่งดูทีวีนะคะ มีโซฟาสีไม้ด้วยนะคะ ทุกคนคือโซนนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่าเป็นโซนซ้อมดนตรีนะคะ มีไมโครโฟนด้วย แล้วก็มีเปียโนมีกีตาร์ด้วยนะคะ ต่อมาคือเป็นโซนห้องครัวเหรอ อ๋อ แล้วก็มีชั้น2ตรงนี้เลยนะจ๊ะชเวมอุ้ยน้องเขาทำเป็นเตียง2ชั้นค่ะทุกคน มีการตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะ มีแอร์ด้วยนะ แล้วก็มีโซนนั่งแต่งหน้าแต่งตัวค่ะ ต่อมาคือเป็นห้องน้ำอุ้ยมีน้ำพุ่งด้วยอะทุกคน อุ้ยน่ารัก แค่นี้ก็เก่งแล้วนะคะน้องดีมนะจ๊ะ และนี่นะคะก็เป็น ID ของน้องดีมนะคะทุกคน เย้ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ปอได้มาสุ่ม ID ไปบ้านแฟนคลับนะคะ ให้เพื่อนๆแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ปอเนี่ยไม่ยอมมาทำคอนเทนต์สุ่ม ID เลยนะคะ วันนี้ปอก็มาทำตามคำเรียกร้องแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน